ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน
งาน Trader Turn Pro Plus เทรดเป็นอาชีพได้ง่ายด้วย RTM และ SMC เดี๋ยวพอผมถามว่าพร้อมหรือยังเนี่ยให้พี่ๆทุกคนตอบว่าพร้อมดังๆแล้วก็ยกมือขวาขึ้นมาแล้วกันนะครับ
Trader Turn Pro Plus เทรดเป็นอาชีพง่ายๆ ด้วย RTM และ SMC
พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมค่ะ ขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่งานกันได้เลย ผมกับพี่โต้งเนี่ยมีเกมสุดพิเศษมาให้พี่ๆเนี่ยลองเล่นกันก่อน ขอให้พี่ๆทุกคนเริ่มออกออเดอร์ครับ เขียวยกมือขวาแดงยกมือซ้ายครับผม ใครที่ยกมือซ้ายครับนั่งลงครับสีเขียวมือขวายืนอยู่ต่อครับ
หาอยู่
นี่คือผู้ที่เทรดได้กำไรนะครับผม
อยากไปเจอกับโค้ชหรือยังครับ
พี่ๆทุกคนครับ ชีวิตดีๆ
สร้างได้ด้วยการเทรด เย้ขอเชิญพบกับโค้ชต้องWarunyuuชีวิตดีๆสร้างได้ด้วยการเทรดครับผม ขอบคุณครับ
รู้สึกดีใจกับทุกคนมากเลยที่จะได้มาเรียนรู้สิ่งที่ผมเตรียมมาไว้ การเทรดเนี่ยมันคืออาชีพมหัศจรรย์นะครับ โดยมีของขวัญเป็นอะไรกำไรมันคือไร้เพดานมากๆ พี่ๆทุกคนมีกระดาษเขียนในกระดาษที่ต้องให้หน่อยว่า เรื่องอะไรที่ยังทำให้ ฉันเทรดแล้วไม่กำไรบ้าง
ไม่มีความรู้เลยค่ะ ตามซิกมาตลอด
อ๋อโอเคเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดอ่ะไม่ใช่ปัญหานะเราแค่ต้องทำอะไรครับ แก้โจทย์ครับ การตัดสินใจโคตรสำคัญคุณมีเทคนิคที่ดีให้ตายขนาดไหนแต่แม่งตัดสินใจไม่ได้จบตายอย่างเขียดวันนี้ใครยังมีคำว่าลังเลและกังวลอยู่บ้างครับยกมือขึ้นครับโอเคนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เทรดไม่ได้ หันไปหาเพื่อนข้างๆแล้วหายเทรดแล้วบอกว่าฉันไม่หยุดเทรดแน่นอนวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสถานที่นี้การจัดงานนี้นะครับเรามี partner ครับที่ชื่อว่า Broker Eightcap นะครับปรบมือให้กับ Eightcap นะครับ โอเค นะครับ
พี่ๆทุกคนพร้อมจะเล่นเกมกันหรือยังครับ
คำถามแรกนะครับ สถานที่ใดหนาวที่สุดนะครับ
ถ้าเกิดพี่ๆเห็นไม่ชัดนะครับ ก็จะเป็นรูปกราฟบิตคอยน์นะครับ บนยอดนั้นครับมีออเดอร์1ออเดอร์ เขียนว่า buy BTC 1 lot to the moon
ใช่ มีของมีน้อยด้วย
อันไหนหนาวสุด
ยกมือขึ้นหน่อยครับอีกนิดหนึ่งไปดูหน่อยนะครับว่าน้ำมันครับใน time frame day กับ H1 เนี่ยมันเกิดอะไรเกิดขึ้นไหนได้ไหมได้ไหม แล้วเมื่อมันเสียเทรนแล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้น นี่เขาเรียกว่าความรู้ QM level 1ไอ้จุดนี้แหละมันจะเป็นจุดลากกลับนี่สอนของแพงให้เลยนะเนี่ยขอเสียงปรบมือให้กับพี่เฟิร์นหน่อยครับโอเค เนี่ยพี่เฟิร์นนี่แหละออกมานะครับ
หนูก็เลยเอากลับไป backtest ดูว่าเนี่ยถ้าหนูจะกดท่าเนี้ยทำยังไงให้หนูแบบมั่นใจหนูก็เปิดพอร์ตมา100เหรียญหนูจะกด 0.01 จนหนูมั่นใจมันมีภาพพอราคามาปุ๊บหนูจะกดเท่าไหร่หนูก็กล้ากด
เพราะเราเห็นภาพมาแล้วเป็นร้อยๆครั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคปรบมือให้พี่เขาหน่อยนะครับทุกคนเอา3 4
ชื่อตีครับณัฐนันท์โชติวัฒน์ครับพี่พูดได้เลยว่ามันเปิดกะลาออกมาเลยเปิดโลกจากสิ่งที่เราเรียนรู้เดิมๆมาเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้คือมันเริ่มมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นจากแผนในการเทรดจากสิ่งที่โค้ชสอนแล้วเรามาต่อยอดได้นะครับโค้ชเป็นกันเองมากแล้วก็ให้ความรู้ที่เข้าใจง่ายมากนะครับ
ชื่อเล่นชื่อจิตค่ะ ตอนที่เรียนเนี่ยมีความสนุกในการเรียนนะคะ โดยที่โค้ชเนี่ยได้เอาจุดเด่นๆเนี่ยมาสรุปให้เราเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะ recap กับมันได้อีกรอบนึงว่าเราจะต้องวางแผนต่อเนื่องกันไป โดยที่ไม่ต้องท้อแท้เวลาที่เราเจอ SL หรือว่าอะไร แล้วก็รีบตั้งต้นกลับมาแล้วก็กลับไปวางแผนใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อพีทนะคะ ที่ตัดสินใจมาเรียนนะคะ ก็คืออยากจะมาเจอสังคมเทรดแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในนักเรียนของโค้ชต้องนะคะ ว่าเขามีเทคนิคการเรียนแต่ละคนมาแชร์เทคนิคกันมาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ ขอบคุณโค้ชต้องมากที่แบบว่าสอนเนื้อหาโดยที่ไม่กักเลยคือแบบตัวเองมีเทคนิคมาบ้างแล้ว แต่ยังขาดองค์ประกอบเรื่องการมองคนสร้าง หลังจากที่ได้ไปเรียนน่ะคือแบบตอบโจทย์แล้วก็คือแบบปลดล็อกเลย ก็ขอบคุณโค้ชต้องมากจริงๆ ขอบคุณค่ะ